โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาสอนการเล่นคิวเลนนะครับ กับการเขาเรียกว่าเอาไปปราบฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ซึ่งคิวเลนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถฆ่าตัวใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงซีรีส์ไล่ฆ่าตัวใหม่ให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยคือผม stream เก้าชั่วโมงไว้ทุกคน ผม stream เก้าชั่วโมงเพื่อที่จะเล่นตัวใหม่ ผมได้เล่นมันสี่ตา คิดดูสี่ตานี่ถ้าถ้าเรียบเทียบดีๆประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีประมาณนั้นนะครับสี่ตา คือแบบมันถ้าไม่โดนแบนก็อีกฝ่ายเอาไปเล่นหมดเลยนะครับ คือผมไม่เคยแบนเลยตัวใหม่ แต่ว่าแบบไม่เคยได้เล่นเลย คือแบบคนแม่งฮิตมากๆ เพราะงั้นผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไล่ล่าฆ่ามันแล้วก็บอกวิธีการเอาไปแก้ทางตัวของมันนะครับหนึ่งเลยครับ <coughs> ตัวของคิวเลนผมรู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเล่นยังไงนะครับ อัพ skill หนึ่งนำใช้ skill สองโจมตีก่อนใช้ skill หนึ่งตีแล้วเปิดแล้วตีปกติหนึ่งทีนะครับ จะเป็น combo combo ของคิวเลนคือ ulti skill สอง skill หนึ่งตีหนึ่งทีแล้ววิ่งออกมานะครับ combo มันคือประมาณนี้เนาะก็ตัวใหม่บ้างนะครับ เรามาพูดกันถึงตัวใหม่บ้าง ตัวใหม่เนี่ย เวลาเราจะไปเราจะไปฆ่ามันนะครับ ง่ายๆเลยมันไม่มี skill หนี mobility มันต่ำนะครับ วิ่งความเร็วเคลื่อนที่ของมันตอนต้นเกมเนี่ยแค่สามร้อยสี่สิบเรียกได้ว่าเป็น carry ที่วิ่งช้าดีกว่านะครับ เป็น carry ที่วิ่งค่อนข้างจะช้าถึงจะดูพิ้วๆก็เถอะนะครับ วิธีฆ่ามันคือให้มันใช้ skill สองไปก่อน หรือว่าเข้าไปในจังหวะที่มันคาดไม่ถึง ตัวที่ฆ่ามันได้ก็จะมีคิวเลนนาคอสนะครับ หรือว่าฮีโร่ประเภทพวกที่ล้วงเก่งๆล้วงเก่งๆทุกตัวเลยฆ่ามันได้หมดนะครับ ไอมาจ้านี่มันฆ่ายากนะ <laughs> เล่นคิวเลนฆ่ามาจ้าค่อนข้างจะยากนะครับคิวเลนมีอยู่สองรองเท้าที่ให้เลือกออกนะครับ จะเป็นรองเท้ากันซีซีกับรองเท้าวิ่งเร็ว แต่ว่าเกมที่เราออกรองเท้าวิ่งเร็วเนี่ยคือเกมที่ stun อีกทีมไม่ค่อยเยอะนะครับเหมือนเกมเนี้ย stun เขาไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับ เราก็เลยออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ เน้นในการเอาไปล่าตัวใหม่นะครับ จริงๆเอรันดอร์ก็เล่นกับตัวใหม่สู้ตัวใหม่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้ายืนสู้ตรงๆอาจจะยาก วิธีฆ่าตัวใหม่คือฆ่าแบบเซอร์ไพรส์อะแบบฆ่าแบบให้มันไม่คาดคิดว่าเรากำลังจะมานะครับ เวลาฟาร์มคิวเลนก็ฟาร์มอย่างที่ผมฟาร์มให้ดูเลยก็ได้นะครับ จบสามตัวเสร็จปุ๊บเข้ากลางเข้ากลางเสร็จปุ๊บเอาสามตัวล่างนะครับ ทำแบบนี้เป็นประจำเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องเริ่ม red ก่อนเริ่ม blue ก่อนไม่จำเป็นครับมันผมรู้สึกว่ามันใช้ความคิดเยอะไปผมไม่อยากให้ลูกเพจใช้ความคิดเยอะกับการ เริ่มแดงหรือเริ่มฟ้า เทคนิคการเริ่มแดงก่อนฟ้าก่อนเอาง่ายๆ คือเขาอยากไปจบที่ตัวมังกรเล็กนะครับเขาอยากไปจบที่มังกรเล็กเขาก็เลยเริ่มเริ่มแดงก่อน สมมุติว่าเริ่มแดงก่อนเนี่ยคือเหตุผลว่ามังกรเล็กอยู่ข้างบนนะครับเริ่มแดงก่อนแล้วไปจบฟ้าเราจะได้ไปเอามังกรเล็กต่อนะครับแต่ถ้าเราเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วอยู่แล้วนะครับเช่นเอรันดอร์หรือตัวอะไรพวกนี้คือไม่ว่าแบบไม่ว่ามังกรอ่ะไม่ว่ามังกรเล็กมันจะอยู่บนหรืออยู่ล่างเราเปิดฟ้าได้ก่อนตลอดอยู่แล้วนะครับก็จริงๆมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแหละแต่ผมแนะนำให้เปิด blue ก่อนสบายกว่าฮะไม่ต้องเครียดฮะ ก็เปิด blue แล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ <coughs> ให้เราฟาร์มเป็นนิสัยดีกว่าจำ timing ได้ดีกว่าดีกว่าเปิดฟ้าเปิดแดงก่อนนะครับ คือคิวเลนเป็นตัวที่ต้องการเขาเรียกว่าต้องการให้เพื่อนเปิดก่อนนิดนึงแหละนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนไม่เปิดก่อนแล้วเราเปิดเองเนี่ยเห็นไหมว่าเราต้นเกมเราตีมันไม่ค่อยตายนะจริงๆจังหวะแบบเนี้ยนะครับมวยควรที่ต่อยแล้วก็ลากลากออกมาครับลากออกมาไม่ใช่ลากเข้าไปในบ้านเขานะคือลากเข้าไปในบ้านเขานี่เล่นยากนะครับเล่นยากถ้าลากเข้าไปในบ้าน <coughs> ผมไม่วิ่งออกไปนะผมไม่วิ่งออกไปเพราะผมกลัวตัวใหม่ครับตัวใหม่มันเพิ่งวิ่งมาฆ่ามวยตัวเรายืนตีกับตัวใหม่ตรงๆอ่ะสู้ไม่ได้หรอกนะครับคิวเลนบอกเลยว่าถ้าเข้าไปแจ๊ะ skill สองแล้ว skill หนึ่งปุ๊บตัวใหม่กด skill สองวิ่งหนีเนี่ยคือมันล้างล้างสถานะ slow ของเราไปแล้วอะนะครับมันก็วิ่งแบบวิ่งเฉียบเลยแล้วก็วิ่งตามมันไม่ทันนะครับเพราะงั้นวิธีฆ่ามันก็คือเข้าไปแบบจังหวะเซอร์ไพรส์แบบปุ๊บเดียวให้มันหายไปเลยปุ๊บเดียวให้มันตายไปเลยนะครับอันนั้นจะ work กว่า แบบนี้ตัวใหม่พอมันโดนเล่นเยอะๆซีซีหนาๆเนี่ยมันจะหนีไม่ได้ละนะครับมันจะหนีไม่ได้ละพอโดนซีซีหนาๆคือคิวเลนถ้าเป็น late game อะจังหวะเมื่อกี้ผมเข้านะแต่พอเป็นต้นเกมผมไม่มั่นใจนะว่า damage ผมจะพอหรือเปล่านะครับก็เลยถอยออกมาเนาะ พยายามเล่นแล้วฟาร์มเงินก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบไม่จำเป็นต้องรีบบวกอะไรขนาดนั้นนะสำหรับตัวของคิวเลนนะ อืม แต่ถ้ามีจังหวะก็ออกไปนะครับมีจังหวะก็ออกไปเหมือนเมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะเดินตัดแม่น้ำมานะครับ อันนี้เขาห้าวนะแบบอยากฆ่าคิวเลนมากๆครับอยากฆ่าคิวเลนมากๆเห็นผมเลือดน้อย จริงๆคิวเลนเอาแข็งมาก็ดีนะช่วงนี้ผมมองว่าเคียวแม่งไม่ค่อยคุ้มแล้วครับเคียวแบบอันนี้ที่ผมเอาเคียวมาเนี่ยเพราะว่าผมจัดตามเซตพลังแฝงนะครับแล้วเซตพลังแฝงของคิวเลนมันยังไม่มีใครเปลี่ยนจากเคียวเป็นแข็งแต่ว่าพวกที่มีเปลี่ยนจากเคียวเป็นแข็งแล้วก็จะมีเอรันดอร์มีด้วงแหละที่ผมเล่นแล้วเจอว่ามันเปลี่ยนนะครับแต่จริงๆแนะนำให้เปลี่ยนเป็นแข็งเลยคุ้มกว่านะครับเนี่ยตัวใหม่เนี่ยถ้าติดมุมติด ติดมุมติดอะไรเนี่ยมันจะมันจะ flick ไม่ได้ครับมันไม่มี skill flicker ถ้าเอาไปฟาร์มป่านะครับก็จะแข็งจะตายอยู่กลางดงตีนนั่นแหละ เวลาคิวเล่นคิวเลนก็พยายามมอง minimap เยอะๆนะครับ เข้าไปในจังหวะที่คิดว่าเราเข้าไปแล้วได้ฆ่า หรือไม่ก็เข้าไปแล้วเปิดให้เพื่อนได้ฆ่านะครับ มันจะได้ทำการ reset cooldown ulti skill หนึ่ง skill สอง skill สาม reset ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราฆ่าได้หรือได้ assist นะครับ มันไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องแบบ ฆ่าอย่างเดียว คือ assist ก็ ulti skill ทุกอย่างรีแล้วนะครับ พยายามเวลาเล่นพยายามเดินฟาร์มเดินแท็ก creep เล่นไปเรื่อยนะครับคิวเลนเป็นตัวที่เป็นตัวละครที่เดินเกมไวอยู่แล้ว ยิ่งเราออกรองเท้าวิ่งเร็วเนี่ยก็ยิ่งเติมเกมไวครับ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องแบบเป็นห่วงว่าเฮ้ยตัวมันจะวิ่งช้าครับตัววิ่งเร็วกว่าตัวใหม่เยอะเลยครับแล้วมี skill วิบวับด้วย นะครับก็เดี๋ยวตัวหน้าที่เอามาเป็นเอ่อสอนไล่ฆ่าตัวใหม่ก็จะเป็นนาคอสนะครับแล้วก็จะเป็นเอรันดอร์อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะวนพวกนี้มาก่อนเพราะว่าคือคนแม่งไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเล่นนาคอสจริงๆนะแต่ตัวมันโหดมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจริงๆมันเกี่ยวกับ skill play ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ด้วยความที่ตัวมันเป็นตัวล้วงเก่งหนีเร็วถ้าคนเอาหัดไปเล่นถ้าลูกเพจอยากเอาหัดไปเล่นแบบเนี้ยมันก็หัดเล่นได้ถึง rank con ถึงกอเลียดอะจริงๆนาคอสแม่งเล่นได้ถึงกอเลียดอะถ้าเราเล่นเล่นแล้วแบบไม่หลุดไปอะนะครับมันก็ชนะสบายอยู่นะถ้าคนดูดู stream บ่อยๆก็น่าจะรู้นะว่านาคอสผมถ้าแพ้มันก็คือ <laughs> มันก็คือเกมเด้งอะเกมเด้งแล้วเข้าไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ นะครับว่าเล่นนาคอสแล้วแบบมันเด้งแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับแต่ว่านาคอสเนี่ยเป็นตัวแก้ทางตัวใหม่ได้แบบดีมากๆนะครับลองเอาไปเล่นดู หลายคนสงสัยว่าพี่มันตีเนี่ยไอตีของคิวเลนเนี่ยมันคิพันห้าไม่ใช่เหรอครับ ทำไมพี่ตีคิพันห้าครับเขาเรียกอะไรนะพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคิคิวเลน ตีโดนพันห้านะครับกับ creep เท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับตีโดนพันห้ากับ creep เท่านั้นกับฮีโร่ตีโดนเกินพันห้าได้นะครับที่มันไม่ให้ตีเกินพันห้ากับ creep เนี่ยเพราะว่า Dark Slayer มันจะตายไวไปครับ ถ้าคิวเลนคิดดูนะถ้าคิวเลนฆ่าถ้าคิวเลนมันฆ่าได้แบบ ตี Dark Slayer ติดคีทีสามพัน สามพัน สามพัน สามพันแบบเนี้ยคือแบบแป๊บเดียว Dark Slayer หายแล้วนะครับเพราะงั้น creep คิพันห้ากับ creep นะครับทุกครั้งที่สอนคิวเลน ต้องพูดเรื่องคีตลอดเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยอ่าน skill กันนะครับผมแนะนำเวลาจะเล่น จะเล่นฮีโร่ตัวอะไรก็ตามนะครับอ่าน skill ให้ครบนะครับ passive skill หนึ่ง skill สอง ulti นะครับอ่านเงื่อนไขของ skill ให้ครบนะครับเราจะเล่นตัวละครนั้นๆได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับนี่ตัวใหม่เป็นไง มันวิ่งหนีได้แค่นั้นนะทุกคนคือต้นเกมมันได้ค่านะตัวใหม่ไอ้สามตัวนะมีมันมีมันเป็นส่วนร่วมอยู่นะนะครับ คือต้นเกมก็ถือว่าโอเคนะครับทำผมเล่นยากพอสมควรต้นเกมนะครับแต่พอผ่านต้นเกมไปนิดนึงพอเราเริ่มมี Broken Spear พอเราเริ่มจะได้ดาบคินะครับตัวใหม่เริ่มทำอะไรเราไม่ได้ละนะครับเริ่มแบบเฮ้ยวิ่งหนีอย่างเดียวละคิวเลนอยู่ไหนหาคิวเลนไม่เจอไม่กล้าออกไม่กล้า fight นะครับ เล่นตัวนี้พยายามแหละ ออก map ให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าจะออกก็คือออกไปเคลียร์ creep ออกไปดูด creep อะไรแบบเนี้ย แล้วก็วิ่งเข้ามุมมืดต่อนะครับ ตัวเราไม่จำเป็นต้องออกไป fight รัวๆนะครับ เพราะว่ายิ่งอีกฝ่ายเห็นว่า เอ้ย คิวเลนอยู่ล่างนะ ข้างบนก็จะกล้าเล่น ตรงกลางก็จะกล้าเล่น แต่กลับกันถ้าไม่เห็นคิวเลนอยู่ตรงไหนเลย ไม่มีข้อมูลของมันเลยนะครับ ก็จะฆ่ามันไม่ได้นะครับ ก็จะหาไม่เจอก็จะไม่กล้าเล่นนะครับ อืม จริงๆคิวเลนมันมันเก่งกับพวกที่มีของตามมันแหละนะครับ เพราะงั้นเวลาเราเล่นเนี่ยพยายามฟาร์มเยอะๆนะครับ พยายามฟาร์มเยอะๆ ฟาร์มเยอะๆ ไปไล่ฆ่า ไปไล่ฆ่าตัวอ่อนแออะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัวใหม่แบบมันไม่มี skill หนีอ่ะ ผมเลยไม่ให้มันเป็น rank S คือถ้ามันมีแบบ skill สองที่กดเป็น skill พุ่งเป็น skill หนีอะไรพวกเนี้ย คือมันได้เป็น rank S แน่นอนอ่ะ เผลอๆเทียบเท่าอีรันดอร์ด้วยนะครับ เผลอๆเทียบเท่าอีรันดอร์ด้วย แต่ว่าจังหวะ จังหวะมันไม่ได้อะ คือจังหวะมันต้องกด skill สองเพื่อหนีอย่างเดียวครับ แล้วถ้าเรามีตัวล้วงสองตัว ตัวล้วงตัวหนึ่งไปล่อ skill สอง อีกตัวหนึ่งเข้าจังหวะสอง ที่มันกด skill สองไปแล้วมันก็จบแล้วครับ ไม่มี skill หนี ไม่มี skill ไปไหนเลยนะครับ กัน skill ก็ไม่มีเพราะโดนตัวล้วงตัวแรกดึง skill ไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งถ้าทีมดีนะครับ มันเก่งถ้าทีมดีถ้ามีคนป้องกันมีคนปกป้องมันนะครับ แต่มันไม่เก่งครับ ถ้าจะให้ไปเล่นแบกเพื่อนหรือว่าไปเล่นกับคนเล่นไม่เป็นแล้วเราแบบแบกอยู่คนเดียวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ อืม คิวเลน อันนี้จังหวะเนี้ยที่ตายเนี่ยนะครับ บอกตรงๆที่ตายเนี่ย เพราะ ulti ของมันครับ ulti ของตัวใหม่เนี่ยจากระยะทางนะครับ มันวัดจากระยะทางคล้ายๆกับหอกสลิม แต่ยิ่งไกลยิ่ง stun นานนะครับ stun สูงสุดของมันคือ สามจุดห้า วินะครับ สามจุดห้า วิกับคิวเลนที่ไม่ได้ออกรองเท้ากัน ซี ซี ผมบอกเลยว่ายืนเกือบ สี่ วิเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ยืนอยู่กลางป้อมก็ตายอยู่ดีครับ ต่อให้ไม่ยืนอยู่กลางป้อมก็ตายอยู่ดีครับ โดน สี่ วิยังไงก็ตายครับ โดนเขาลุมโทรมขนาดนั้น พยายามมอง minimap บ่อยๆนะครับ เล่นคิวเลน คือแทงโดนหรือไม่โดน skill ของคิวเลนเนี่ย ให้เราดูหน้าจอ ถ้าแทงโดนมันจะเหมือนเหมือนสั่นๆนิดๆอะหรือว่าฟังเสียงก็ได้ครับ เวลาแบบแทงโดนแบบจังหวะเมื่อกี้เขาเข้าพุ่มไปพอดีแล้วแทงโดนพอดีนะครับ มันก็จะมีเสียงจึ๊กขึ้นมา เนาะ อันนี้มอง minimap นะครับ มอง minimap บ่อยๆ เพราะว่าเราเอารองเท้าวิ่งเร็วมา เราเลยวิ่งตามไฮยาเตะทันนะครับ ถ้าไม่ได้เอารองเท้าวิ่งเร็วมาผมมองว่าวิ่งตามไม่ทันหรอกครับ ไฮยาเตะแม่งแบบยิ่งถ้ามีตัวที่แบบอยู่ใกล้ๆไฮยาเตะจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นไปอีกนะครับ เพราะงั้นก็ตามไม่ทันหรอก ถ้าไม่ออกรองเท้านี้มาไล่ล่าพวกมันนะครับ คิวเลนจะเอา Curse of Death มาก็ได้นะ แต่การเขาเอา Curse of Death มาเนี่ย คือการที่เรายอมรับสภาพนะ ผมต้องบอกก่อนว่าเรายอมรับสภาพในการ จะโดนฆ่าแล้วก็กดเกิดไม่ได้นะครับ เราต้องยอมรับสภาพว่าเราเล่น safe มากๆนะครับ แทบที่จะไม่ตายเลยนะครับ ถึงจะเอา Curse of Death มา ว่าในแข่งอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่เอา Curse of Death มาเพราะอะไร เขาไม่เอา Curse of Death มาเพราะว่า มันโดนแบนครับ มันติดบั๊กอยู่ในแข่งก็เลยไม่ได้เอา Curse of เอ้ย ไม่ได้เอาตายเกิดมาพูดผิด Curse of Death เลยล่ะ เขาไม่เอาตายเกิดมาเพราะว่าในแข่งอะนะครับ ตายเกิดมันมันบั๊กนะครับ บางคนกดเกิดได้ บางคนกดเกิดไม่ได้นะครับ ในบางจังหวะที่แบบนักแข่งเขาอยากกดเกิดมาสวนแบบแกล้งตายเพื่อแบบให้ fight มันเข้าที่เข้าทางอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเขาจะกดเกิดแล้วแบบกดเกิดไม่ได้ มันเป็นปัญหาตอนแข่งจำไม่ได้ว่าแข่งปีไหนปีที่แล้วมั้งนะครับ แข่งปีที่แล้วนะฮะที่เป็นแบบกดเกิดไม่ได้ แล้วมันก็รีเกมรีเกมกันรอบสองรอบรีเกมรอบสองรอบไม่ได้เล่นต่อเรื่อยๆนะครับเขาก็เลยแบนพลังแฝงตายเกิดไปเลยครับเขาก็เลยแบบส่วนใหญ่ในแข่งอ่ะก็จะเห็นคิวเลนเอา Curse of Death กันมานะครับแต่ว่าถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยตัวเองตายบ่อยๆนะครับเอาตายเกิดมาคุ้มแล้วนะครับฮีโร่ carry เกือบทุกตัวเอาตายเกิดมาคุ้มหมดเลยนะครับ นะคีสองพันหกนะครับคีสองพันหก ประมาณนี้ฮะคิวเลน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดให้กันเนาะ จริงๆตัวใหม่ก็อย่างที่เห็นแหละว่ามันมันจะเก่งเวลามีเพื่อนยืนกันนะครับแล้วตัวล้วงแบบคิวเลนเนี่ยคือบางครั้งอ่ะ การเอาเพื่อนมายืนกันอ่ะควรเป็นเพื่อนที่มี stun แบบ stun แบบชัดๆอ่ะ stun ชัดๆให้หยุดหยุดเต็มๆหรือไม่ก็เอาเป็นซิปมาเลยคือแบบโดนล้วงปุ๊บอมนะครับหรือกบโดนล้วงปุ๊บตีปกติอีกฝ่ายติด slow แล้วก็วิ่งชน เปิดดูดตันอะไรแบบเนี้ยเราไม่ควรเอาแบบเอา roam ที่แบบไม่มี skill เข้ามาช่วยอ่ะนะครับ roam ที่ไม่มี skill เข้ามาช่วยก็ผมว่ามีหน้านี่มันก็จริงๆมันก็มี skill ช่วยนะแต่มันตก meta ไปแล้วครับคือแค่ออกเอ่อ Bracer of Purification ก็จบแล้ว นะครับ กับตัวใหม่ผมมองว่าเล่น เล่นกับ comp tank หนาๆเหมาะนะครับกับพวกแบบมีมาลอดมีพวกแบบตันๆช่วยๆอ่ะพวกโอมาอะไรพวกเนี้ยเหมาะ นะครับ โอมาก็จะตีติด stun เวลาคนเข้ามาล้วงมันนะครับก็จะตีติด stun อาริสแบบเนี้ยปา stun เปิด Chrono Flow กันป้องกันนะครับเปิด shield เปิดเกาะอะไรเงี้ยกันไว้ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวิธีการเล่นของคิวเลนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้ใน Facebook Live นะครับชื่อเพจ J A Y O P นะครับชื่อเพจเนี่ยชื่อเดียวกับ YouTube เลยใครหาชื่อ YouTube ไม่เจอก็ดูเนี่ยไอ้หน้าผมเนี่ยเห็นไหมผมที่ขยับไปขยับมาอยู่เนี่ยในไลฟ์เนี่ยนะครับแล้วข้างๆครับตรงขวามือ นะครับมันจะมีชื่อเพจอยู่พิมพ์ไอ้ชื่อแบบเนี้ยนะครับลงไปใน Facebook นะครับแล้วมาเล่นกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันนะฮะ